บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม ตรงกับวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย WisuwatBhoka ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca.
ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปะสังกะเมยยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อนาโคตาเทวตาเสยยะถะปินามะภลวาปุริโสสัมมันชิตังวาปะหังปสาเรยะปสาริตังวา พาหังสมินชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อนาโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมะสมยังสถิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อาถาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิ ตัตระภิกขุสมาทังหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวะเนตานิฆาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อาถาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปริคังอินทขีลังโอหจะมะเมชะเตจนันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอาถาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอาถโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสมิภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจสุสุภควาเอตทะโอจะ สิโลกะมนุสกัสสามิยะถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขภรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสัลลินา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทาวิปปสันนะมนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานัถภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานะทัสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพาพุตาอาหุงตันจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานัถภิกขโวเยโวหังคิตตยิสามิคิระหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวะยะขาภูมากปิโรทวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหสาเหมาวตายขานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายะขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง กุมพิโรราชะกหิโกเวปุลสะนิเวสนังปิญโยนังสตะสหัสสังยะขานังปิรุปาสติกุมพิโรราชะกหิโกโสปาคาสมิติวนังปุริมัญจติสังราชาทัตตะโสปสาติคันธพนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอิทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสารติกุมภาทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอิทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอิทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโว อินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมทิสังทัตตะโถทักขิเนนะวิรุณหโก วิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถันละมานาอัถังสุวเนกปิแล้วทเว เตสังมายาวิโนทาสาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกรรมเสโทจะกินนุขันธุนิขันธุจะปานาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคณโพนะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวจสาเอเตจันเยจะราชโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูนาภาสานาคาเวสลาสหัตตชกากัปพลสัตตราอาคูปายาคา สหยาติภิยามุนาทัตตรถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนมัชชปัตตา จิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวัจจหิอุปวะหายันตา นาคาสุปันนาสารณมังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเต อิทิมันโต อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโรนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธอุปาคมุง สมโยธานิพัตติภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสะสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตสัทธากายสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจะนสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรหิตา สุยสูปนิสาเทวาสุยมาคูปุรหิตานักขตานิปุรหิตวาอาคูมันทวรหกาวสุนังวาสโวเสโถสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตสัทธากายสพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอะถาคูสาภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะ อริสกาจะโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอนิชกาสุเลยยรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสุตมา สมานามหาสมานามานุ มนุสามานุสุตมา คิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อะถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสัทธากายสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูไวคณาสาสาโอทาตาไคหาปโมขะอาคูเทวาวิชคณาสทามตาหานคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตสัทธากายสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจยสัสสิโนสัมพิกาลามเสถาชุตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอาถาคูปะระนิมิตาทัสเสเตสัทธากายสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสริสริสาสหปพุทธชาติมะขีลังโอคตินะมนาสวัง ทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสบาคสมิติงวนัง สหัสพมโลกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทะอิสระอาคูปัจเจกวสวัติโน เตสัญญามชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกนะหัสสะมันทิยัง เอถะคันนะหัตถะพนัถะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุ จิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกนะเสนังอเปสยิปณินาตละมหาจะสรังกัตวานะเพระวังยถาภุสโกเมโคทยะ ยถาภุสโกเมโคธนยันโตสวิชโกตถาโสปจุทาวติสังกุโตอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะภวคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมนะเสนาอภิกันตาเตวิชนาถะ ภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสวาพุทธสาสนัง วีตะราคีปะกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนัตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอิทธาอินทา จะจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมะชัยยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุตติอุตทีนะทินาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัย นิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพี นาเคนทนาคีปีศาจจะภูตะกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุลคันถกชัยยะชัยยะคัจคนนตุรงสุกะระภุชงสีหพยกาทีปาชัยยะชัยยะรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทา ชัยยะชัยยะมังคราชรัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะรักขเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสัจชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโร ทตรัตโกอัฏฐารสะ มหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธะสิริมโตอยังมานัสสะจาปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาพรัมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอยังมานัสสะจาปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอยังมานัสสะจะปาปิมโต ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอยังมานัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทป ปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอยังมานัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมานัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถา สพรัมมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอากปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเถปทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุหิตาวิดุลหาพุทธศาสเนหโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตา ทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะศาสนัง ยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุ วัสสังวัสสาวราวราหกา โรคาจุปัทวาเตสังวินา นิวาเรนตุ จะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภวาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเน อนากะปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภัททันเตติเตภิกขุภควโตปัญจสุงภควาเอตระโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวา ทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิกติทัสเสติ ปัญญา ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุ ธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะ สาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌิ อภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีต ซึ่งสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me ana Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายของเราเป็นของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ. ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo. ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho. อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati. จักนอนทับ Paṭhaviṃ. ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva. ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ. หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti. ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho. ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare. ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิ กุสลังกัมมัง สัพเพหิ พะเตหิ กตัง ปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุ โภนโต เยเทวา อัสมิงฐาเน อธิคตา ทีฆายุกา สัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปีศาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินัง สมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเนตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิญญาณิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิสัพเพปิทุกขสะกโรตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปะเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานัง สมิทธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตรชังนิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญะสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพเพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิยตาโหนตุขฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระหังมัทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาด ปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ